ผมคือพี่ขาวขาวขาว
นั่นศาลพระภูมิไอ้ขาว เดี๋ยวไปบอกพี่เจอให้นะคะพี่ขาว
หมดนี้พี่โจมาไม่ได้ รอดแล้วตู
เดี๋ยวฉันปักโทรไปเรียกพี่โจไม่คราว ให้เบอร์ดิสัจะส่งเบียร์มาทับพี่ขาว แกสวยและไอ้ขาวขาวขาว
ดีเด้อใหญ่เลยนะอิบ เดี๋ยวก็โดนอ่ะศาลพระภูมินี้ฉันไม่ให้แกหรอก
อ๋อเหรอไม่เป็นไรฉันมีสาวๆดูแลเว้ย
What S3 Channel ภูมิใจเสนอ แก๊งแอ๊วสาวเดอะซีรี่ส์ตอน ไอ้คาร์ลตายแล้ว ให้เสียภาษาไทยโดย
เขาเอง
สวัสดีครับทุกคน พี่คาวคนหล่อคนเดิมครับ ผู้ให้บริการศาลพระภูมิกับตุ๊กตายางครับ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ตามหมายเลขที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ เวลาสั่งซื้อโทรมาอาจจะได้ยินเสียงชัตเตอร์ ไม่ต้องตกใจนะครับ คนในบ้านผมเอง <laughs> มีการโปรโมทคนในบ้านด้วย แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ใช่ชัตเตอร์กดติดวิญญาณแน่นอน แต่จริงๆแล้วคนที่กลัวน่าจะเป็นผม เพราะว่าผมรู้สึกว่าเหมือนมีใครขี่คออยู่
ฮะ ใครวะ
ตามมาหรือเปล่าเนี่ยโจ ถึงจะเข้าโหมดนี้ไม่ได้เนี่ย แต่ก็ขี่คอมาใช่ไหม
เออ ไอ้คาวจริงเหรอวะ
จริง แล้วตอนนี้เขาก็อยู่หลังแกแล้ว
เออไม่ไม่ไม่นะคาวโอ้ my gosh ให้ตายเถอะแค่พี่แจ็คคนเดียวอะปอดฉันก็บิดแล้วอะพอมาเจอพี่โจอีกไม่โดนควานไส้ออกมาเลยเหรอวะ
แนะนำหาตัวตายตัวแทนเว้ย
ใครวะ
ศาลพระภูมิฉันช่วยได้ ซื้อวันนี้ลดราคา 50% ด้วยป่ะ
เออขายของแกเป็นลาซาด้าเหรอวะวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยเอาไม่ใช่9เดือน9มาเลยมาแล้วนี่มัน17เดือน9แล้วแก
ไม่ใช่ลาซาด้าเว้ย แต่ของฉันเป็นจองศาลา แล้ววันนี้ไออิบจองศาลาแน่นอนเห็นพี่แจ็คกับเห็นแม่ ไออิบจองศาลาฉันก่อนเลยไหมวะ
ไม่แกเก็บไว้ใช้ของแกเองเถอะ
เอ้า ไออิบงั้นฉันไม่ให้แกนะเว้ย
เออไม่ต้องให้อ่ะตอนนี้ฉันมีสาวๆช่วยฉันแล้วอ่ะ
โอ้โห ช่วยแกเหรอวะ แต่แกโดนตีไปแล้วนะเว้ย แกโดนใครวะ
โดนแม่
โอ้ my god แกไปเอาลูกสาวเขาเหรอ
เปล่าคือ อยู่ดีพัดมันกระแทกหน้าเลยอะทั้งตบทั้งตีชีวิตมันอยู่ใต้ทีนทั้งตบทั้งตีชีวิตมันอยู่ใต้ทีน
เออ แกอยู่ใต้ตีนใครวะ
ตอนนี้น่าจะเป็นทีนแม่
โอ้ my god คือแนะนำนะ ให้แกพึบกระโปรงแม่ขึ้นนะ แล้วแกก็วิ่งหนีหายไปอย่างนินจาเลย
เออ นารูโตะเลยเหรอแก เออ ก็ได้นะ
อ๋อ
ไม่เสียหายแต่ฉันเสียหายไอ้อีฟเออ my god พึบแล้วจ้าพึบแล้วจ้าไปแล้วโว้ยไอ้เจ็บแกดูมันท
เรื่องนี้ข่าวจะไม่ยุ่ง ข่าวไปก่อนแล้วครับ อุ๊ย แล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไม หน่วยพยาบาลเยอะจังเลยอะเป็นอะไรกันเหรอครับ
คือแม่กริ้วค่ะ ตัวการไอชุดเขียวเลย
ไออีฟแกทำอะไรอะ
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วตุยกระจายเดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
คุณน้องครับ ถ้าคุณน้องไม่ไหวไม่ต้องทนนะครับ เดี๋ยวพี่เอากระเป๋าศาลพระภูมิตบหัวมันให้
ไอ้ข้าวเพื่อนกัน นี่เพื่อนเองนี่เพื่อนเองแอลเล่นแอลเล่นข้ามดาวสิแก คืออะไรวะเนี่ยฉันก็แค่แบบว่าจีบเล่นเฉยๆอะ
โอ้จีบลงจีบเล่นบ้าอะไรแกไม่เห็นเหรอวะว่าพี่แจ็คเขาเดินอยู่ตรงนู้นน่ะ
ก็เห็นไงถึงเข้าอุโมงค์ของน้องบีมาเนี่ย
แล้วท่อแมลงสาบน้องบีอะ
ถูกตีไปหมดแล้ว
น่าสงสารจังเลยอะเดี๋ยวฉันไปโทรศัพท์ก่อนนะฉันก่อน
ฉันชอเสร็จแล้วอด ขอโทษนะคะด้วยความเป็น lady first
ได้ครับ แล้วคุณก็ต่อแถวผมนะครับ คุณเจฟแพทอีกคนหนึ่งครับ เดี๋ยวผมก็
Lady first ไงคะ ไม่เคยได้ยินคำนี้เหรอ อ่านปากของเจแพสนะ Lady first Lady first
ซื้อน้ำหอมเหรอครับ นี่ถ้าไม่ติดภาพลักษณ์เป็นเทพบุตรนะ ตบด้วยศาลพระภูมิไปนานแล้ว
ทำไมพี่เข้าใจเลย
คุณแซงคิวผมอะฮะแล้วเฮ้ย ทำไมหัวใจเต้นแรงโอ้ my gosh แม่อยู่ข้างล่างว่ะ เดี๋ยว ตอนนี้เจ๊แพทกำลัง standby อยู่ เดี๋ยวผมไปกดสถานีแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> กดยังวะสถานีนี้ โอเค ยังไม่กดนะ ไปครับ จะได้ไปถึงสถานีสุดท้ายเร็วๆ แล้วเพื่อนเราก็ช่วยกันเรียบร้อยแล้ว แบบนี้ปั่นไฟสิครับ รอเลย โดนตีอีกแล้วเหรอ ให้ตายเถอะ เดี๋ยวผมจะไปวาดหน้าก่อน น้องบี น้องบี น้องบีที่รักของผม
ใครที่รักแกวะ
เอ้า ที่แกยังแอลได้
แหม แกก็ดูหน่อยสิเจ๊เพชรเยอะอย่างนั้นอ่ะจะให้ฉันแอลใครไม่ทงไม่ถามสุขภาพสักคำเดี๋ยวก็โดนสาบหรอกน้องบีของฉัน
เหรอ ไหนดูซิ บีอิบว่ะ ฉันไม่ให้แกหรอกไออิบ ฉันให้อีกคนนึงแทน <laughs> น้องบีจ๋า น้องบี มาเป็นของพี่ซะดีๆมา what เจแพท บีนั่งอยู่ ยังไม่มีใครช่วย รอครูดาวอยู่ What เป็นเจแพท ลืมว่านั่งอยู่ ปั้นไม่ได้
ไอ้ข้าวหน้าเป๊ะปั๊ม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 ตายเจแพทไปเป็นเมีย
ไม่ใช่เว้ยไอ้เบอร์พูดอย่างนั้นได้ไง ฉันเสียหายเว้ย ไม่น้องบี น้องบี พี่กำลังจะไปช่วย พี่ไปช่วยเองจ้า พี่ไปช่วยแล้วทำไมน้องบีนั่งนานจังเลย ไม่มีใครไปช่วยเหรอ เดี๋ยวพี่ไปช่วย เดี๋ยวพี่ไปช่วย กำลังลงไป กำลังลงไป แล้วมีใครก็ไม่รู้กำลังแม่ ไม่น้องบี น้องบี ไปแล้วค่ะมุดดินไปแล้ว จบแล้ว ไม่ ยิงแม่ไปดึงนัด ไม่ครับแม่ครับ ไม่อย่าทำร้ายคุณหมอของผม ไม่นะคะ ลี่ไม่ใช่ของคุณ What ของใครอะลี่เป็นของคุณไม่ได้ทำไมล่ะครับ ดาบพี่โจเป็นคำคอโอ้โห แม่กระแทกนมไปเต็มๆ
เปิดไว้อะไรให้กับซิลิโคนของคุณหมอที่กระเด็นออกไป อย่างเป็นสุข
โอ้ยให้ตายเถอะโรบินฮูด <laughs> คือ ทำไมวันนี้แม่กับพี่แจ็คเขาถึงโหดกันจังเลยอ่ะเป็นเพราะแกแหละไอ้อิบ
เป็นเพราะฉันที่ไหนแกไม่เห็นหรอกว่าพี่แจ็คมา วันนี้ฉันก็ต้องเป็นน้องลูกเจี๊ยบตัวน้อยๆที่นั่งอยู่ในตักพี่แจ็คไง
โอ้โหเมื่อกี้แกยังตอบอยู่เลยนะ
หรือแกจะให้ฉันชวนน้องไปกินซินจี
What?
ซิงจีจีจีอ้าวจิงจีจีจี
แกเก็บไปกินคนเดียวเถอะไออิบ เอ้ยเดี๋ยวฉันจะไปปั่นไฟแล้วคุณน้องครับ เอ้าคุณน้องกุจีคุณน้องเจ็บอยู่นี่เดี๋ยวผมขอฮิวก่อนนะครับคุณกุจี ขอบคุณมากเลยนะคะ ไม่เป็นไรครับ คือแล้ว คุณท่าทางจะเจ็บมาก skin นี้นี่มันโดนใจมากเลยเป็นแม่มดน้อยโดเรมีเหรอครับ ใช่ค่ะหนูเป็นแม่มดน้อยโดเรมีแต่นั่นแม่หน้าเทาไม่เป็นไรครับน้องกุจิตูดพี่มีไว้กาลชนีแม่ครับมาตีตูดผมแล้ว เอ้า แม่ไม่สนใจผู้อย่างผมเลย สนใจแต่น้องกุจิ นี่กุจิเอาชุดมาให้ฉันเดี๋ยวนี้นะโอ้ยคือแม่ถ่าย skin ไม่ดีเหรอฉันจะได้เป็นแม่มด เออ my god ถ้าแม่ใส่ skin นั้นแม่จะกลายเป็นแม่มดหน้าเทาที่สุดนะครับ โอ้ตายแล้วโอ้ what ไม่นะครับคุณแม่ครับตีน้องกุจิล้มแต่ไม่เป็นไรมีเจ๊แพทอยู่ผมปั่นฟรีเลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับไอ้ข้าวปั่นฟรีเว้ย
เอาแล้วและตอนนี้นะคะเป็นการวางมวยระหว่างแม่มิดอี้กับเจ๊เพชรสวัสดีครับตอนนี้เป็นการแข่งขันมวยคู่เอกเป็นการเจอกันระหว่างฝ่ายแดงเจ้าแม่ดินสอพองมิดอี้เกชามิจิโกะโบะหน้าหนาปะทะกับฝ่ายน้ำเงินเจ๊เพชรกระโปรงบานขาหนีบเหนียว
วัดดำไม่ใช่เหรอ
เหนียวแล้ววิ่งเยอะ
แล้วนั่นใคร วิ่งสะเอะสะแอะไป
โทษทีนะมาเผือกเฉยๆ
<laughs> นี่ผู้หญิงเขาตีกันอ่ะจะไปร่วมทำไมอ่ะไออีบ เฮ้ย แล้วสรุปเอาหลุดเลยซะงั้น
เฮ้ยนี่นายอ่ะถูกจับ
ฮะข้อหาอะไร
พรากคนแก่
What โอ้โห แก่จริงอ่ะคนนั้น
เอ้ยแล้วมันมาหยุดก่อนหยุดก่อนโอเคโอเควิ่งวิ่งโอ้โหเอาแต่ผู้หญิงอย่างเดียวเลยจ้า
ผู้ชายอ่ะพี่เอาเอง โอ้โหตายแล้วตูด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 แหกตูดแหกพี่แจ็คพี่แจ็คครับคือ ฟังข่าวสักนิดนะครับคือถามคำเดียวครับ พี่โจฝากมาเหรอใช่มันเข้าโหมดนี้ไม่ได้มันก็เลยฝากฉันมา
Oh my gosh
ยิ้มคำมาอีกมานิดนึง Oh my god ให้ตายเถอะเราไปสันพารากอนชิดลมอะไรวะเนี่ยมีการฝากไปตีแทนด้วย เอ้ยแต่มันก็รู้สึกดีกว่าที่พี่โจมาเองแล้ววะ ไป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 เดี๋ยวก่อนมีกล่องมีกล่องมีกล่อง ขอเปิดกล่องก่อนนะครับ
ไอ้คาร์ลแกไปไหนวะ
เปิดกล่องอยู่มีอะไร
แกช่วยฉันด้วยสิ พี่แจ็คฉันโหดเลย
โอ้โหฉันเกลียดเสียงแกจริงๆเลยไออีฟ <laughs> แกช่วยตัวเองสิวะฉันก็เจ็บไม่ต่างกับแกหรอก ไป เดี๋ยวฉันจะไปปั่นไฟ
ฉันล้มแล้ว
What ใครทำแก
พี่แจ็ค
โอ้โหไม่น่ารอดแล้วแกเอ้ยสดๆเลยสดๆเลยศาลพระภูมิฉันก็ให้เจ๊แพทเป็นแล้ว
คือแกเห็นผู้หญิงดีกว่าฉันเหรอวะ
เออ ใช่
ทำไมพี่ปฏิเสธ
เออปฏิเสธไม่ลงจริงๆว่ะแล้วแกลองคิดดูนะเครื่องนี้ฉันเพิ่งปั่นอ่ะแกก็ต้องรอไปก่อนไว้
ฉันรอกูดาวก็ได้เดี๋ยวสวดมนต์เอาอับดุล
เอ้ย
อับดุล
เอ้ยแกจะถามอะไรนักหนากับอับดุลวะเนี่ย
หญิงรู้จัก
เออรู้จัก
ชายรู้จัก
เออฉันก็รู้จักเหมือนกัน
ไอ้คาร์ลใส่กางเกงในลายอะไร
คิตตี้
What?
อ้าวไออิบแกถามบ้าถามบออะไรวะเนี่ยฮะฉันเผลอตอบไปเลย
อย่างน้อยฉันก็รู้ว่าแกใส่คิตตี้มาวันนี้แกน่าจะไม่รอด
เอ้าทำไมวะ
พี่แจ็คเขาชอบกางเกงในลายคิตตี้
What จบแล้ว สดศพเลย แน่นอน
จบแล้วจ้า
ไออิบแกคูลดาวนานมากอะ
มันก็นานพอๆกับที่แกปั่นไฟดีแหละ
เออจริง ฉันก็ต้องปั่นไฟไป ฉันรออย่าแกรอก่อนนะแกอึ๊บไปก่อนแกอึ๊บไปก่อน
อึบจนจะหมดลมหายใจแล้ว ใครก็ได้ครับช่วยอิบหน่อย
เออใครก็ได้ครับช่วยอิบอิบมันหน่อยส่งเคราะห์มันนิดนึงเอามันไปฝัง
ไม่นะ ผมมีคนจะต้องดูแล
ใครวะที่แกจะต้องดูแล
แจ็คมินิ
วะ ก็ให้พี่แจ็คเขาดูแลไปสิวะ
ฉันหนีออกมาได้นี่
เออดีใจด้วยแล้วตอนนี้ฉันกำลังใกล้ปั่นเสร็จแล้วแกรอก่อนแกอย่าเพิ่งล้มตอนนี้ใครล้มตอนนี้นี่บอกไว้เลยว่า
ฉันเอง
What ไออิบ แกจะมาล้มตอนนี้ทำ What โอ้โห ล้มกันหมดเลย
เขาไปก็เอ้ยยกไปแล้วอะ
ยกไปแล้วอะเอาไงดีไออิบฉันกดเลยไหมอะ
แกกดเลยสิฉันจะได้ลุก
แต่เพื่อนอีกคนนึงเขาถูกจับอยู่
งั้นแกก็รอ ก่อน ถูกจับหมดแล้ว
What
เอ้ยหนีได้เจ๊แพทมาช่วยสาบ
เออน้องอีกคนนึงอยู่อีกคนนึงโอเคเอากดเลยไหมกดเลยไหมกดเลยไหมไออิบบอกว่าตั้งใจปั่นไฟโอเคฉันกดตามไออิบนะไออิบนะไออิบเป็นคนบอกนะฉันไปแล้วนะ
คุณตำรวจครับไอ้นั่นมันกดครับไอ้นั่นมันเป็นคนเกิด
เอ้ยฉันก็กดมีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะ โอ้แม่เจ้า ใส่เปิดช้ามาเหรอ โอ้โห เปิดช้าเป็นแบบเต่ามากเลยจ้าแล้วได้ยินเสียงพูดอะหวังว่าจะไม่มานะเล่นกันแบบนู้นไปสิครึ่งทางนี้ไม่ต้องเล่น มาแล้วมาแล้ววิ่งแล้วครับโอ้โห เออ ล้อฟรี จริงๆ
ไอ้คาวแกเป็นไรวะ
เออ ลูกรักพี่ล้อมันฟรี <laughs> ใช้อัตราเร่งเยอะมากกว่าจะออกตัว
แกโดนพัดสอยไปเลย
เออใครก็ได้มาช่วยหน่อย นั่งรอครูดาวอยู่เนี่ย สักคนนึงอะ ใครก็ได้สักคนนึงเนี่ยไม่มีใครนั่งเลยนอกจากฉัน เออเฮ้ย จะไม่มีใครมาช่วยจริงเหรอ เฮ้ย นี่ มันจะเป็นคำทำนายของไออิบเหรอวะว่าฉันจะไม่รอด
แกไม่รอดแล้ว
เฮ้ยเอาดีๆไม่นะ ถึงพี่โจไม่มา ฝากพี่แจ็คกับมิดอี้มาเหรอเนี่ย ไม่
ฉันมาแล้วไอ้ข้าวฉันมาแล้ว
ไออิบแกมาเร็วกว่านี้หน่อยแกมาเร็วแกกระโดดลงมาเลยเว้ยแกกระโดดลงมาเลยจากไอเนี่ยรถไฟอะ
เอ้ยฉันกำลังรอรถจอดอยู่วัด ไอ้ข้าว บินสู่ความเวิ้งฟ้างอันไฟโฟนไปเร็ว
ลางบดีอีกเบล อะไรวะ เอาไปดูไออิบดีกว่าไออิบ
เอ้า
แกทำเลยอะ
โทรหาพี่โจ
ทำไมอะ
จะบอกว่าไอ้คาวตายแล้ว
ฮะ
พี่โจครับไอ้คาวตายแล้ว
What? แล้วแกยืนทำอะไรอะ
ไว้อะไรให้ไอ้คาว2 วิโอเคเรียบร้อย
หาไออิบฉันว่าอะไรแกหน่อยดิ
วานอะไรวะ
ไปเอากางเกงในลายคิตตี้อะจากแม่ให้หน่อย
ฮะ ทำไมไปอยู่ที่นั่นวะ
พอดีตอนเมื่อกี้ที่ตีอะมันเกี่ยวไป
ใส่ลายอื่นก่อนได้ไหมวะ
ไม่ได้อันนั้นของรักของห่วงนะเว้ยฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม
เอาตัวอื่นไปใส่ก่อนได้ใช่ไหม
ไม่ได้เว้ยต้องตัวนั้นตัวเดียว พี่โจ๊กเขาก็ชอบ
ไอ้บ้านี่แกไม่เห็นเลยหรือวะว่าฉันจะรอดหรือว่าจะล่วงเหมือนแกเนี่ยฮะโอ้โหถ้าฉันออกไปไม่ได้นะแกก็ไม่ได้กางเกงในลายคิตตี้แกคืนแน่นอน
ฉันภาวนาให้แกโดนจับ
ฮะโอ้โหไม่ได้ไม่ได้มาแล้วจ้าโอ้โหพี่แจ๊ค นี่มันคู่จิ้นหรือสัมภเวสีตามไม่ step นี้ต้องได้เว้ย step นี้ต้องได้เว้ยพี่แจ๊ควนไปพี่แจ๊คกงเล็บเฉียวไปนิดหนึ่ง วนกลับอีกครับเอาสิเอาสิโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บหนึ่งทีเจ็บหนึ่งทีแล้วเอาติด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 กระถางติดกระถาง
What ไม่โดนได้ไงเมื่อกี้
<laughs> โอ้ยมาแล้วจ้าสเต็ปจุกกระถางต้นไม้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ติดติดกระถางติดกระถางเอ้ยไปลูกครับ บ
ไปไหนอีบแกรอฉันด้วย
รอให้งอสิโอ้ยโดนตีไปหนึ่งทีแล้วจ้าไปแล้วโว้ย
สเต็ปลักบี้เหมือนฉันเมื่อกี้เลยแต่ของแกล้อไม่ฟรี
ไปแล้วครับตาแดงหมดแล้วนี่ไงยิงไปหนึ่งที
ไออิบแกกล้ายิงฉันเหรอ
เอ้ยกล้าสิโดนตีแล้วบ๊ายบายครับพี่แจ็คค่ะไปแล้วโว้ย
ไออิบ แกจะไปไหน อิบเพื่อนรัก กางเกงในฉันอะ
โทษทีว่ะฉันลืม
กดไลค์กดแชร์กระโดดทุบ Subscribe ด้วยล่ะ
<laughs> อย่าลืม นี่ข้างบนอะ กระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ ไปละ